สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติด TOP ช่องที่จะพาเพื่อนๆ ไปเปิดโลกด้วยการจัดอันดับที่ทั้งสนุก ทั้งจริงจัง และบางทีก็แอบมีดราม่าแทรกมาให้คิดกันเล่นๆ คลิปนี้เราจะพาไปดูเรื่องใหญ่ที่ใกล้ตัวมาก แต่หลายคนไม่เคยคิดลึก นั่นคือ สนามบิน ใช่ครับ สนามบินไม่ใช่แค่ที่เราขึ้นเครื่องไปเที่ยว แต่มันคือหน้าตาของประเทศ เป็นสมรภูมิที่แต่ละชาติต้องแข่งกัน เพื่อดึงนักท่องเที่ยว เงินลงทุน และภาพลักษณ์ ประเทศไทยมีสุวรรณภูมิที่เราภูมิใจว่าเป็นศูนย์กลางการบินของอาเซียน แต่ในความเป็นจริง ปี 2025 นี้ หลายประเทศไม่ได้นั่งรอ พวกเขาทุ่มหมื่นล้านแสนล้าน เพื่อสร้างสนามบินใหม่ ขยายสนามบินเก่า และประกาศชัดว่าเราจะไม่ยอมให้ไทยเป็นเบอร์หนึ่งตลอดไป แล้วใครล่ะที่กำลังขึ้นมา และมีโอกาสโค่นสุวรรณภูมิได้ในอนาคต คลิปนี้เราจะไปเจาะลึกกันกับ 10 สนามบินอาเซียนที่กำลังแข่งกับไทยในปี 2025 ถ้าอยากรู้กันแล้วไปรับชมกันเลยครับ
หากใครกำลังเบื่อโฆษณามากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ 30 วันเพียง 99 บาท สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องชีวิตติด TOP ถ้าใช้โปร 30 วัน รับสิทธิพิเศษ YouTube Premium เพิ่มอีก 3 วัน หรือ VIU Premium ไปเลยอีก 1 เดือน
อันดับ 10 สนามบินย่างกุ้ง เมียนมา สนามบินย่างกุ้งเปิดมาตั้งแต่ปี 1947 เคยเป็นประตูหลักของพม่าในยุคที่นักท่องเที่ยวยังหลั่งไหลเข้ามา แต่ตอนนี้กลายเป็นเงียบเหงา เพราะปัญหาการเมืองและเศรษฐกิจที่สั่นคลอนทั้งประเทศ รองรับได้ราว 6 ล้านคนต่อปี แต่ผู้โดยสารจริงเหลือไม่ถึงครึ่ง ความท้าทายของสนามบินนี้คือความไม่มั่นคง แต่ถ้าอนาคตพม่ากลับมาเปิดประเทศจริงจัง ย่างกุ้งก็อาจฟื้นได้รวดเร็ว เพราะทำเลอยู่ใกล้ไทย จีน อินเดีย ตลาดใหญ่ทั้งนั้น อันดับ 9 สนามบินหลวงพระบาง ลาว แม้จะเป็นสนามบินเล็กๆ มีผู้โดยสารแค่หลักแสน แต่กลับโด่งดังไปทั่วโลก เพราะเมืองหลวงพระบางคือมรดกโลก ใครอยากประสัมผัสวัฒนธรรมดั้งเดิม ความเงียบสงบ และธรรมชาติต้องบินลงที่นี่เท่านั้น สนามบินนี้ไม่อาจเทียบขนาดกับสุวรรณภูมิ แต่ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของลาว ที่ทำให้สนามบินเล็กๆ กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติ อันดับ 8 สนามบินดานัง เวียดนาม ดานังคือเมืองชายทะเลที่กำลังมาแรงสุดๆ ในเอเชีย สนามบินดานังเพิ่งขยายอาคารใหม่เมื่อปี 2017 รองรับได้กว่า 10 ล้านคนต่อปี และยังมีแผนเพิ่มอีกหลายเฟส จุดแข็งคือทำเลกึ่งกลางเวียดนาม เชื่อมทั้งฮานอยและโฮจิมินห์ และกำลังดึงดูดสายการบิน low cost เข้ามาเรื่อยๆ ถ้าเปรียบเป็นไทย ดานังก็เหมือนภูเก็ตที่โตเร็วมาก อันดับ 7 สนามบินพนมเปญใหม่ Techo International Airport Cambodia นี่คือของใหม่ล่าสุด เปิดใช้งานจริง 9 กันยายน 2025 แทนสนามบินพนมเปญเก่าที่ปิดไปก่อนหน้า ลงทุนโดยจีนกว่า 15,000 ล้านบาท เฟสแรกจุได้ 13 ล้านคนต่อปี และมีแผนจะขยายถึง 30 ล้านคน จุดเด่นคือดีไซน์ทันสมัย ใหญ่โตมากกว่าของเดิมหลายเท่า นี่คือความพยายามของกัมพูชาที่จะบอกว่าเราก็พร้อมเป็นศูนย์กลาง แต่ปัญหาคือนักท่องเที่ยวกัมพูชายังไม่มากพอเมื่อเทียบกับไทย เวียดนาม หรือสิงคโปร์ คำถามคือ สนามบินจะคึกคักจริง หรือจะเป็นเพียงสนามบินโชว์พลัง อันดับ 6 สนามบินเนปิดอร์ เมียนมา นี่คือสนามบินเมืองหลวงที่ถูกเรียกว่า สนามบินผี ตัวอาคารใหญ่โตรองรับ A380 ได้สบาย มีรันเวย์ถึง 3 เส้น แต่ผู้โดยสารจริง ๆ มีน้อยกว่าสนามบินในต่างจังหวัดของไทย เหตุผลเดียวคือไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีสายการบินหลักใช้ประโยชน์ มันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างเกินความจำเป็น จุดแข็งคือพร้อมใช้งานทันทีหากเมียนมาฟื้น แต่จุดอ่อนคือจนถึงวันนี้มันยังว่างเปล่า อันดับ 5 สนามบินตานเซินเยิร์ดโฮจิมินห์ เวียดนาม นี่คือสนามบินที่แน่นที่สุดในอาเซียน ถูกออกแบบให้รองรับ 25 ล้านคนต่อปี แต่ปัจจุบันมีผู้โดยสารจริงเกิน 40 ล้านคนต่อปี แออัดจนแทบหายใจไม่ออก รัฐบาลเวียดนามจึงเร่งสร้าง Long Thanh International Airport ที่จะรองรับได้ถึง 100 ล้านคนต่อปี ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค นี่คือสัญญาณว่าเวียดนามโตเร็ว จนสนามบินแทบแตก และถ้า Long Thanh เสร็จเมื่อไหร่ ไทยจะเจอคู่แข่งที่น่ากลัวจริง ๆ อันดับ 4 สนามบิน Noi Bai ฮานอย เวียดนาม Noi Bai เป็นสนามบินประจำเมืองหลวงที่เติบโตเร็วที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียน ปี 2024 มีผู้โดยสารกว่า 30 ล้านคน จุดแข็งคือทำเลใกล้จีน นักท่องเที่ยวจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ไหลเข้ามาไม่หยุด รัฐบาลเวียดนามยังลงทุนเพิ่มเทอร์มินอลใหม่ หวังดันสนามบินนี้ให้เป็นคู่แข่งตรงๆกับสุวรรณภูมิ และถ้าการท่องเที่ยวเวียดนามยังโตแรงแบบนี้ ไทยจะเจอแรงกดดันหนักขึ้นแน่นอน อันดับ 3 KLIA กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย KLIA เคยเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเมื่อเปิดปี 1998 และจนถึงตอนนี้ยังแข่งกับไทยได้สูสี รองรับได้ราว 50 ล้านคนต่อปี และสิ่งที่ทำให้ KLIA แข็งแกร่งคือการเป็นฐานของ Air Asia สายการบิน low cost อันดับหนึ่งของอาเซียน ที่ดึงผู้โดยสารราคาประหยัดจากทั่วทั้งภูมิภาคได้ ข้อเสียคือคุณภาพบริการและภาพลักษณ์ยังไม่เท่าสิงคโปร์ แต่ในเชิงปริมาณ KLIA คือคู่แข่งที่ไทยประมาทไม่ได้ อันดับ 2 ชางกี้ สิงคโปร์ สนามบินชางกี้ยังคงเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลก ได้รางวัลแทบทุกปี ผู้โดยสารราว 60 ล้านคนต่อปี และกำลังสร้างเทอร์มินอล 5 ที่จะเพิ่มอีกเกือบ 50 ล้านคน ชางกี้ไม่ใช่แค่สนามบิน แต่มันคือแลนด์มาร์คของสิงคโปร์ มีทั้งสวน น้ำตกในร่ม และห้างหรู ทำให้คนอยากไปเที่ยวสนามบินเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวในตัวเอง จุดแข็งคือคุณภาพและเทคโนโลยี แต่ข้อจำกัดคือพื้นที่เล็ก ขยายยาก แต่ก็ยังเป็นคู่แข่งคุณภาพที่ไทยยังสู้ไม่ได้ อันดับ 1 สุวรรณภูมิ ไทย สุวรรณภูมิยังคงเป็นเบอร์หนึ่งในแง่ปริมาณผู้โดยสาร รองรับได้กว่า 60 ล้านคนต่อปี และตอนนี้ AOT กำลังเร่งสร้างเซาท์เทอร์มินอลและสุวรรณภูมิ 2 ที่จะขยายศักยภาพรวมทะลุ 100-150 ล้านคน ข้อมูลล่าสุด AOT รายงานว่าช่วงตุลาคม 2024 ถึงมิถุนายน 2025 สนามบินในความดูแล 6 แห่ง รวมทั้งสุวรรณภูมิ มีผู้โดยสารกว่า 97 ล้านคน เพิ่มขึ้นเกือบ 8%แสดงให้เห็นว่าการท่องเที่ยวไทยยังแข็งแรง แต่สุวรรณภูมิเองก็ถูกวิจารณ์เรื่องบริการแออัด คิวยาว และการบริหารที่ยังมีปัญหา ถ้าไทยไม่เร่งปรับปรุง สนามบินใหม่ๆในเวียดนามและสิงคโปร์อาจแย่งบัลลังก์ไปได้ในไม่ช้า สนามบินมันไม่ใช่แค่ที่เราขึ้นเครื่อง แต่มันคือหัวใจของเศรษฐกิจ และเป็นเหมือนประตูเมืองที่เปิดต้อนรับสายตาทั้งโลก ทุกเครื่องบินที่ลงจอด ทุกนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านช่องตรวจคนเข้าเมืองกำลังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ประเทศนั้นๆสำหรับไทย เราอาจยังยืนหนึ่งในอาเซียนวันนี้ สุวรรณภูมิยังรองรับผู้โดยสารมากที่สุด ยอดนักท่องเที่ยวฟื้นตัวเกือบแตะ100 ล้านคนในเวลาไม่ถึงปี และยังมีแผนสร้างสุวรรณภูมิ 2 ที่ทะเยอทะยานว่าจะรองรับได้ถึง100 ล้านคน แต่ในขณะเดียวกัน เพื่อนบ้านก็ไม่ได้ยอมแพ้ เวียดนามกำลังเดินหน้า Long Thanh International Airport โครงการยักษ์ที่ถูกวางเป้าให้กลายเป็นสนามบินใหญ่ที่สุดในภูมิภาค อนาคตอาจกลืนความเป็นหับของสุวรรณภูมิลงได้ ถ้าไทยหยุดอยู่กับที่ สิงคโปร์เองก็กำลังต่อยอด Changi Terminal 5 ที่ไม่ได้สร้างแค่สนามบิน แต่สร้างประสบการณ์การบิน จนสนามบินกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในตัวเอง ส่วนมาเลเซียก็ยังอาศัยแอร์เอเชียดึงปริมาณผู้โดยสารไม่ให้หลุดมือ การแข่งขันนี้ไม่ได้วัดกันที่อาคารใครใหญ่กว่า หรือรันเวย์ใครยาวกว่า แต่วัดกันที่ใครสามารถสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวและสายการบินได้มากที่สุด คำถามที่เราต้องทิ้งท้ายก็คือ อีก 10 ปีข้างหน้า สุวรรณภูมิจะยังคงยืนหนึ่งในอาเซียน หรือเรากำลังจะถูกเพื่อนบ้านแซงไปอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว แล้วคุณล่ะ คิดว่าสนามบินไหนจะขึ้นมาโค่นสุวรรณภูมิได้ก่อน Long Thanh ของเวียดนาม Changi ของสิงคโปร์ หรือ KLIA ของมาเลเซีย ฝากคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องชีวิตติดTOP เพราะเราจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อนของอาเซียนแบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ